สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ใครที่สนใจหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถกระบะใช้งาน สี่ ประตูนะคะ วันนี้เก๋จะพามาดูกันนะคะ จะอัปเดตให้ชมกันว่ามีคันไหนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษพิเศษกันบ้างนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าจะมีแต่ได้กับได้แน่นอน เพราะเราคัดรถเกรด เอ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ หลังการขายก็ยังมี warranty ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมแต่ละคันเลยนะคะ จะมีคันไหนที่ถูกใจลูกค้าบ้างนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ เป็นตัว สองจุดห้า อี นะคะ เป็น Black Edition ด้วยนะคะ ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะคะ ให้ความเท่มาแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ใครที่สนใจสำหรับนิสสันนาวาร่าถือว่าเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าหากันเยอะด้วยที่ราคาของเขานะคะ ราคาดีราคาไม่สูงนะคะ แต่ได้กระบะสี่ประตูยกสูงไปใช้งาน คุ้มค่ามากๆ ออปชั่นด้านในก็ให้มาเยอะนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะ นี่นะคะ ด้านหน้าของตัวรถตัวโซนหน้านะคะ แอร์แบ็กก็มีให้พร้อมระบบความปลอดภัยมีให้แน่นอนนะคะ คันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สลับผ้าสีส้มแบบนี้เลย คือเป็นเบาะที่รองรับสรีระดี แล้วก็ไม่ร้อนแน่นอน ตรงนี้จะเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ ได้สี่ประตูยกสูงนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะคะ นี่เบาะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ นี่มีแอร์หลังให้ด้วยนะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า อี นี่ได้เป็นตัว Black Edition นะคะ ถือว่าได้กระบะใช้งานที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครสนใจหรือหารถใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ให้ความเท่มากๆ แถมราคาประหยัดด้วยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ แจ้งกันได้เลยนะอ่ะสำหรับนิสสันนาวาร่านะคะ คันนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูคันต่อคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ประตูยกสูง แถมแครี่บอยให้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ อี ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะก็ถือว่าได้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ข้อดีเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะ ด้านหน้าได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ใครหาอยู่นะคะสำหรับรถสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แนะนำเลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ด้านในของตัวรถให้ความกว้างขวางสะอาดสะอ้านได้เกียร์ออโต้มาแบบนี้เลยนะคะ Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเลยนะคะ โหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะคะ แล้วก็นี่นะคะได้เป็นเบาะผ้าด้วย เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเขาดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ มีแท็กการเข้าศูนย์ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ มีการเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูห้องผู้โดยสาร นี่กว้างขวาง แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆ สะอาดสะอ้านนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะคะ แถมแครี่บอยมาให้นะคะ สุดคุ้มมากๆเลย เป็นรถใช้งานที่อเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถแจ้งเกตได้มาดูรถตัวจริงได้สำหรับกระบะใช้งาน สี่ ประตูยกสูงนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะ จัดยอดได้เต็มเลยนะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้แจ้งกันได้นะคะ มาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้จะเป็นแคปนะ เป็นแคปยกสูงนะคะ สีขาวคันนี้ก็สุดคุ้มเช่นกันนะคะ จะเป็น Toyota Revo นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo เป็น Smart Cab สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันยี่สิบ กับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน อ่ะ ให้ตีง่ายๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็น Smart Cab ยกสูงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถใช้งานที่อเนกประสงค์เช่นกันนะคะ ใครหาอยู่นะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้รถใหม่ๆด้วยนะคะ ดูแลอย่างดีเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านล่างตรงนี้ Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเลยนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าสุดคุ้มมากๆกับราคานะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะอ่าเป็นรถใช้งานอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจได้ตัวยกสูงด้วยนะคะ หน้าฝนนี้เอาตัวยกสูงไปใช้งานดีกว่านะคะ นี่สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ มั่นใจได้เลยนะสำหรับใครชอบสีคันนี้นะคะทักมาหาเกได้นะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะคะสำหรับคันนี้สีดำ Smart Cab เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ได้เป็นบุคลิกเข้มๆสีดำแบบนี้เลยนะคะ แม็กก็หล่อมากๆนะคะ ใครสนใจสำหรับตัวแคปยกสูงสีดำคันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเลยนะคะ โหมดเร่งแซงโหมดประหยัดมีให้นะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเองนะคะ คันนี้ก็ถือว่าดูแลทำความสะอาดแบบเขาแบบจัดรถที่ จัดรถที่แบบพรีเมียมมาให้เราแล้วนะคะ มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะ ลูกค้าขามาที่เพชรยนต์นะคะ เรามีใบเซอร์ให้ด้วยในการตรวจรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะ เรามีช่างตรวจรถให้ด้วยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลย เดี๋ยวเกดดูแลให้นะคะ เดี๋ยวทางบริษัทดูแลให้นะคะ มีใบเซอร์ให้ด้วยนะ คันนี้นะคะ ห้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ บุคลิกเข้มๆ คันนี้สีดำนะคะ เอาไปเลยนะคะ ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเกได้นะคะ มาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Revo เช่นกันนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงเป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนราคานะคะ เดี๋ยวเกดเช็คให้เพราะเป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ เบาะด้านในเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ แจ้งเกดได้เลยนะ เดี๋ยวสอบถามกันได้นะคะสำหรับราคาคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ สอบถามเกดได้เลย ถ้าชอบเป็นรุ่นนี้นะคะ แจ้งกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะคะ ด้านข้าง จะมีเป็น สี่ ประตูยกสูง แล้วก็แถมแคลรี่บอยมาให้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Revo นะคะ เป็นตัวยกสูง สองจุดสี่ High ซึ่งเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นตัวท็อปของรุ่น Revo กระบะเลยนะคะ คันนี้ได้ สี่ ประตูยกสูงแถมแคลรี่บอย โอ้โห แม็กซ์หล่อมากนะคะ คันนี้เป็นตัวเป็นตัวท็อปนะคะ สุดตารางแล้วนะคะ คันนี้ก็ราคาดีมากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ กระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อป คันนี้ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ปี สองพันยี่สิบ กับไมล์ใช้งาน แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัวท็อปหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แถมแคดดี้บอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ออปชั่นด้านในนะคะ มีให้เยอะเช่นกันความปลอดภัยระบบความปลอดภัยก็เยอะมากๆนะคะ คันนี้พิเศษตรง Push Start มีให้ Air Auto มีให้หน้าจอกล้องหน้าหลังมีให้เลยนะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ใครสนใจหาอยู่นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เป็นรถที่ใช้งานแล้วคุ้มค่าแล้วเหมือนขับรถเก๋งพูดงี้เลย แต่ขับรถเก๋งที่มีบอดี้ใหญ่นะ เพราะว่าเครื่องยนต์นิ่มมากๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามเกได้นะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ High นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลเกได้เลยนะจ๊ะ อ่ามาดูคันนี้คันต่อไปนะคะ จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ มิดนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำบุคลิกเข้มๆอีกแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ แจ้งกันได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ นี่ด้านใน คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ หน้าจอมีให้พร้อมนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา Eco Mode Power Mode มีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนั่นเองนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งกันได้เลย เท่มากๆเลยนะคะ เป็นรถใช้งานอเนกประสงค์เลยนะคะ เป็นรถยกสูงที่น่าใช้ในช่วงนี้มากๆ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะ หน้าฝนใช้แบบลุยลุยได้สบายๆเลยนะคะ ยกสูงนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ที่เก๋พาดูทั้งหมดนี้นะคะ ราคาพิเศษทุกคันแน่นอน แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอนนะคะ แล้ว warranty หลังการขายเราก็มีให้นะคะท่านไหนสนใจสอบถามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนคันไหนนะคะ มีโปรโมชั่นให้กับทุกท่านแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์มีแต่ได้กับได้แน่นอนนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ปรึกษาเก๋ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกรถนะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพก็สามารถออกรถได้เช่นกัน เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะว่าต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ เดี๋ยวเก็บประสานงานกับทางไฟแนนซ์ให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ สามจุดสองเก้า นะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษากันได้นะคะ ได้รถดีๆ โครงสร้างเดิมๆ warranty หลังการขายมีให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลย บางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อทางออนไลน์เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีการจัดส่งส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นระยะทางไกลก็จะคิดตามระยะทางแต่ราคาพิเศษแน่นอน ถ้าอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ เก๋ส่งรถให้ฟรีเลยนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลแรกนะคะ สนใจคันไหนรีบทักหาเก๋ได้เลยนะคะ ได้โปรโมชั่นดีๆกันแน่นอนนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็วันนี้เก๋ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ